ได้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 
เกิดปัญหาทางเทคนิคได้พูดตรงนี้นิดนึงอ่ะอ่าพี่ไหนพูดตรงนี้จะได้แก้รับ
ถ้าเกิดปัญหาอย่างกรณีนี้ครับแจ้งการไฟฟ้าได้เลยครับคือว่าถ้าเป็นแกงก็แจ้งที่ผมเมธามูมีครับผู้จัดการแกงโดยตรงครับ ยินดีรับผิดชอบทุกอย่างครับถ้าเกิดความผิดพลาดครับ
โอเค
หม้อหม้อลูกนี้ใช่ไหมฮะที่ที่ที่
ครับตรงนี้ครับที่ว่ามีปัญหา
ที่ อ๋อ
เนี่ยนะครับ
คือไฟมันเดินใช่ไหมคะ มันมีไฟ ที่จด ครั้งแรก
ก็มันเกิดจากความผิดพลาดครับแล้วมันเลยเลยเดินแต่ตอนนี้ไม่ไม่เดินนะครับ
อ๋อ อ่า
ตอนนี้ปกติแล้วนะฮะ
ปกติแล้วครับเพราะว่าได้ได้ดำเนินการ
ค่ะ
ก็น่าจะเป็นภาพลักษณ์ขององค์กรครับซึ่งผมก็ยอมรับผิด คงไม่เกี่ยวกับองค์กรเกี่ยวกับตัวผมนี่ครับ หลังจากที่ค้างค่าไฟสามเดือนมกราเอ่อธันวามกรากุมภา ทางการไฟฟ้าก็ได้ไปไปตัดมิเตอร์กลับมา และทางผู้ใช้ไฟรายนี้ก็ได้ นำเงินชำระ แล้วก็ ผู้ผู้รับเหมาที่ขึ้นตรงกับการไฟฟ้านะครับก็ได้ไปตัดไปต่อกลับแต่ได้เกิดความผิดพลาด ทางเทคนิคหน่อยทำให้หน่วยขึ้น มาโดยที่เขาไม่ได้ใช้ไฟ และทางการไฟฟ้าก็ได้ไปตรวจสอบหลังจากทราบปัญหาก็ได้ไปตรวจสอบ ก็พบว่าปัญหาเปิดนี้ได้ดำเนินการแก้ไขแล้วแล้วก็ได้ติดต่อผู้ใช้ไฟแล้วว่า ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมา ก็ ประมาณนี้ครับ